ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล Baby ถ้าเธอจะมาหาเธอไม่ต้องเตรียมใจเพราะเราไม่ได้รักกัน No no กูจะ in my room เธอก็อยากแค่เมาและไปต่อกันที่โซฟาเธอก็อยากมาใกล้ฉันแล้วเธอก็บอกว่าฉันเป็นคนที่พิเศษ Have fun tonight เธอบอกชอบฉันตอนที่ฉันนั้นใส่โลเลเธอก็ bad ฉันก็ bad money in the bank ถ้าพูดถึงความรักเรามันไม่มีหรอก private เธอได้แค่มาแล้วก็ไปแล้วก็เอาแต่เมาส่วนแล้วเมื่อคืนเธอแม่งโคตรจะเด็ดฉันแค่อยากที่อยู่กับเธอ with fuck tonight yeah ฉันแค่อยากที่อยู่กับเธอ with fuck tonight yeah ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่า
Spark in your eye can be your gentleman, not just a guy. เธออยู่กับเขาเธอบอกว่าเธอไม่ค่อยเสร็จไม่ค่อยเสร็จเธอมานอนกับฉันเธอบอกว่าโคตรเผ็ดโคตรเผ็ดเธอจึงมาหาฉันเมื่อ the sun sets เธอจึงเลิกกับเขาเพราะฉันเป็นเหตุ Yeah.
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล
มุมมองจากโลกทัศน์กว้างเหมือนสายลมมีอะไรจะบอกกับผม Say yo เพื่อรับทราบในคืนที่ความง่วงมันกัดกินเลยทำให้สายตากูชักพลาดในตอนที่ร่างกูสุดไปกับดินเหมือนเอาความจริงมาซัดหน้าว่ากูเป็นแค่ลูกนกเพิ่งหัดบินมาฟักในเวลาที่ปีกกูจะเข้าลู่กับลมโลกส่วนตัวสูงและไม่เคยพูดกับคนบางเหตุการณ์เราควรสู้กับทนไม่จะหมายถึงเอาคอเราไปลูบกับคมมองไปข้างหลังกูไล่หลังให้กลับกูเลยออกเข้าไปสู้ในกับมุดอยู่ในรูเปลี่ยนแผนทหารที่ได้จากอุปสรรคมาทำให้ไฟกูลุกโชนแทนที่จะดับไฟกูกูบอกตัวเองให้พอในควันเงินโดนประกันเงินกูโดนจับข้างที่ six ย้ำตัวเองทุกวันในศาสตร์มันแสงที่ทอกันอกกูสลักพระอาทิตย์อีกพรสวรรค์ที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต่างอะไรจากอินซีอยู่ในกรงเสืออยู่ในดงพวกมึงหลงอยู่ในมนต์กูใช้บีดมาเป็นดาบและใช้ปากกูเป็นคมมาฟัก
ดวงจันทร์กบซ้อนความมืดมิดหลบแสงปลายทางก็เมฆรับขอบทิศและกูวิ่งและสู้มันอยู่บนลูกชีวิตใบมีดที่ทูไม่อาจปรับกู้พิชิตคนสูงจะว่าส่งศักดิ์ศรีมันสมกับพระเจ้าต้องพระประทานมึงลงมาเกิดรวยจนแม่งก็เหมือนคนเหมือนกษัตริย์อัปเสริฐยิ่งใหญ่แค่ไหนไปทางก็คือโลงศพไอ้สัตว์ที่นั่นคือผมมันรักกูเป็นกบฏจนฉันที่ดูต่ำโตแต่กูไม่เคยเหยียดคนโดนมีดซี่คมมันกัดโดนจี้ที่ผมและกูเจ็บจะหลัดมาจี้มันลัสลีที่โชว์และในบางชานมีซาตานแสงสีลี่ตกกระดับเสียงฟ้าสนั่นของมือปกคลุมจะกลายเป็นคำรามความพยายามเปรียบอาจารย์และกูไม่เบียดเอียดเสียดฝูงชนที่จ้องมาดมสูบสุกเสมจิตความเศร้าที่ทอดที่เข้ามาปกปิดความคิดไอ้เหี้ยมองว่ากูเป็นลูกนกแต่สุดท้ายบั้นปลายนกกระจอกอย่างกูไม่ยอมจะโดนพิษงูสัตว์กูเสกคาถาสอนสลัดทำนกขยับไล่ลมจังหวะกูสับมาก่อนที่ฟ้าจะเปิดจะเกิดไม่เกิดเป็นปีขยับเพลงกูพอดับอยู่บนหิ้งความเหนื่อย เจ็ดแม่